คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเห็นชอบพื้นที่นำร่อง สิบ จังหวัดนะคะ ภาคกลางและภาคใต้ครอบคลุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่บ้านค่ะ ให้สามารถที่จะเสพพืชกระท่อมได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายค่ะ โดยมีเงื่อนไขค่ะว่าจะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ พร้อมกับเร่งออกหลักเกณฑ์ในการเสพและการครอบครองให้ที่ประชุมครม.ได้พิจารณาค่ะ ในการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีรายงานค่ะว่าสำนักงานปปส.นั้นได้รายงานถึงร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการของรัฐสภาการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับพืชกระท่อมซึ่งก็มีความคืบหน้าไปมากโดยขณะนี้ร่างพรบยาเสพติดให้โทษมีหลักการสำคัญคือการถอดพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า อยู่ระหว่างการเสนอบรรจุในวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ขณะที่ร่างพรบพืชกระท่อมที่มีหลักการสำคัญคือการกำหนดมาตรการควบคุมพืชกระท่อมเพื่อป้องกันมิให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงพืชกระท่อมและป้องกันไม่ให้มีการนำพืชกระท่อมไปใช้ในทางที่ผิด คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการแล้วค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ด้านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.รายงานความคืบหน้าร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการเสพและการครอบครองพืชกระท่อมในท้องที่ที่ประกาศให้เสพพืชกระท่อมได้โดยไม่เป็นความผิดซึ่งจะกำหนดให้เสพได้ตามวิถีชาวบ้านและผู้เสพจะต้องขึ้นทะเบียนกับสำนักงานปปส.ก่อน โดยร่างกฎหมายดังกล่าวอยู่ระหว่างเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามเพื่อเสนอครม.อนุมัติในหลักการต่อไป นอกจากนี้นะคะได้มีวาระพิจารณาที่สำคัญก็คือพิจารณาเห็นชอบให้พื้นที่นำร่อง หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่บ้านประกอบด้วย สิบ จังหวัด สิบ อำเภอ สิบเก้า ตำบล หนึ่ง เทศบาล หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้าน ยี่สิบห้า ชุมชน เป็นท้องที่ที่ให้เสพพืชกระท่อมได้โดยไม่เป็นความผิด หลังจากสำนักงานปปส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการเตรียมการรองรับเป็นพื้นที่นำร่องครบทุกขั้นตอนแล้ว โดยที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบและมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนลงนามประกาศต่อไปค่ะ